สวัสดีค่ะทุกคน กลับมาพบกับ WithFrd อีกครั้งหนึ่งนะคะ วันนี้เรา จะไปเยี่ยมเยือน อะไรเนี่ย เยี่ยมเยือน บ้านเก่า
ไม่อยากกลับบ้าน
<laughs> บ้านเก่านี่มันหมายถึงเดสมอนเล่เปล่าเอ้ย
ไม่อยากกลับบ้าน ได้ค่ะ
<laughs> เอาใหม่ดีกว่า วันนี้เราจะไป เที่ยวมหาลัยกัน มีคนขับรถ เราจะไปกับอาจารย์ท่านหนึ่ง ตึ๊ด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 เอ๊ะ
คนขับรถ
<laughs> ก็เป็นคนขับรถด้วย
เหรอ
วันนี้ เราจะไปตามติดชีวิตอาจารย์ที่เขาทำอะไรกันบ้างวันหนึ่ง
ถ้ามาวันนี้ฉันสอนน้อยด้วยก็จะหาว่าฉันขี้เกียจ
ดีปะ อ้าว ก็จะได้มีเวลาพักผ่อนไง คือวันนี้เขาสอนแค่ครึ่งเช้านะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูว่าคนนี้เขาสอนวิชาอะไร
โอ้โห
<laughs> รู้ปะ
ประวัติศาสตร์มั้ง
ทุกคนตอนนี้เราถึงที่มอแล้วนะคะ มหาวิทยาลัยอัสสัมชัญ
ดูดกาแฟ
ตอนนี้เรากำลังจะเข้าคาบเรียน นู่นเดี๋ยวมีคน
ชอบเปลี่ยน
เข้าไปเรียน กันในห้อง นะจ๊ะ ทะเล
วันนี้วันจันทร์
ค่ะวันจันทร์สีอะไร
สีเหลือง ไม่รู้ว่าชอบสีเหลือง
น่าจะ เป็นคนขับรถแล้วยังมีคนเปิดประตูให้ด้วยเอ้ยเปิดให้ด้วย
You have one word verb. The way we have double one word verb in here is the function of A and A. A A 看看去去吃吃走走。 The function of two word verb double is A B A B. 学习学习休息休息练习练习。 This is the two word verb function. 运动运动锻炼锻炼。 Okay, so when you double two word verb, three meaning. Number three, how to double VN. How to double VN. So if you see V, you just double V because the function here is double verb, it's not double noun. So even it is VN function, so you just double only V, no need to double N. So example, 吃饭. You just double the verb, so you say 吃吃饭，吃吃饭，看书，看看书，走路，走走路，游泳，游游泳，睡觉，睡睡觉。That is the what we have to emphasize here. We have 3 points altogether. Okay, 3 points altogether. Point number one, you can put <clears throat> person in between V and N. Point number two, you can put number and measure word. Point number three, you can put, you can double verb. Okay, double function of VN. You also can put duration also, okay? Duration is also number and measure word. Okay?
แล้วทำไมไม่จะออกไปถ่ายโน่นไง
ถ่ายแล้วตอนนั้นน่ะเราเดินไปทางนี้ไหม
ถ่ายไหน
อ้าวก็เราจะเดินไปถ่ายไง
เราจะไปถ่ายคริสต์มาสไม่ใช่เหรอ
ก็ต้องถ่ายเราต้องถ่ายตอนที่ไม่มีคนค่ะ
มันจะเป็นไม่มีได้ยังไงก็ฉันบอกว่า
สอนเสร็จแล้วค่ะ
เออแกก็ต้องถ่ายตอนที่เขากำลังสอนอยู่ไหมล่ะ
ก็ถ่ายแล้วไงตอนที่กำลังสอนอะ อ่ะลุงแล้วเราจะเดินไปไหนอะ
เดินอ้อมไปเนาะ
เออเออค่ะค่ะ
โดน UV เดี๋ยวหน้าดำ
โอ้ย <laughs> แดดแรงทำให้หน้าพังแต่น่ารักจังทำให้หน้าแดง
เออดีแล้ว
สอนเสร็จแล้วจ้ะ
เหนื่อย
เหนื่อยมาก ดิฉันก็ง่วงเหมือนกัน <laughs> นั่งตาจะปิดเลยอ่ะ ดีนะไม่ใช่สามชั่วโมงแบบคลาสเดียวอ่ะ
เดี๋ยวไปดีนะ
ตอนนี้ ตอนนี้ถึงเวลาอาจารย์พักผ่อนนะคะ รับประทานอาหารได้ตามสบาย ทุกคนตอนนี้เรากำลังมาถ่ายรูปต้นคริสต์มาส เอ้ยเขาจะมองปะ วันนี้อากาศดีมากเลยอ่ะ เย็นอ่ะดูลมดิ
แต่ความจริงผมเยอะก็คือ เอาต้นไม้มาใส่
ไหนอ่ะโอ้เขาเอาต้นมาใส่แล้ว ลงแล้วถ่าย
โอ๊ยอะไรเปียกๆวะ
ลุงน้ำหกลุงน้ำหกลุงน้ำหกปิดฝาแล้ว
อีป้าทำไมไม่ปิดฝา
ลุงน้ำหก ลุงทำไง
ก็ว่าแหมเดินมาเปียกๆมาตลอดทางนี่มันไหลในลิฟต์หรือเปล่าเนี่ยฮะ น้ำท่วมเลยอ่ะอีป้าจัดการเลยนะ ขำอีกหน่อยก็
ไม่ใช่ลุงเขาเปียกหรือเปล่า ลุง
เดิน
เปียกหมดเลย
เราจะได้เท่าเทียมกันไง ความดิ
เทน้ำออก ลุงเปียกหมดเลยกางเกงก็เปียก
เก่ง อีนี่
ทำไมทำอย่างนั้นน่ะ
น้ำมันใส่หมดด้วย กดให้มันแน่นๆ
เอ้ยปิดน้ำแล้วอ่ะ ไปไหนอ่ะ ลุงก็วางของก่อนดิ
ไปตรงนี้ก็พอแล้ว ลงเยอะ
อ๋อ อย่างนี้ก็ได้ แค่ผมไม่ได้แค่นี้เอง โอ้เปียกหมดเลยเนี่ย
ธรรมดา
ลุงเราต้องบอกลาก่อนดิ
เราอยู่แล้วเป็นเราไม่ไป
ไม่เราบอกว่าตอนเนี้ยเราจบเรื่องราวในมหาลัยแล้ว แล้วเราก็เลยจะกลับแล้วโอ้โหผม
พูดในรายการไม่บอก
เอ้ย
ไม่มี
เราก็
เปิดหรอกทำเลยได้ยังไง
กำลังจะกลับแล้วค่ะเพราะว่าเราถ่ายรูปเสร็จแล้ว
ดูหัว
นะจ๊ะบ๊ายบาย
มันเป็นจีนที่ต้องอัดสเปรย์อย่างแรง
เพราะว่าเดี๋ยวปิวอ่ะ บ๊ายบายเดี๋ยว
ใช่ เดิน
<laughs>